วิชาพลังจักรวาล ระดับ สิบแปด ตอนที่ แปด คำถาม หนึ่ง ขอให้ท่านอาจารย์สอนเทคนิคพิเศษในการเรียน เพราะระบบเสียงไม่ดี สอง วิชาพลังจักรวาล หากเรามีส่วนช่วยมวลมนุษย์ แต่มีองค์กรต่างๆที่ช่วยมนุษย์มากมาย ขอท่านอาจารย์สอนให้เราทำอย่างไร จึงรวมองค์กรต่างๆได้ สาม มาดามกลับไปฮานอย เอาเอกสารไปให้หนึ่งฉบับ เป็นผลงานจากการรักษาโรคโดยพลังจักรวาล คำตอบ ในห้องเรียนพยายามฝึกรับแสงออร่าจากเบื้องบน รับส่งไปสถานที่ต่างๆ แทนที่ไปสนใจเรื่องอื่นๆ อาจารย์สอนเพื่อให้นักเรียนพบความสำเร็จ อาจารย์ตักเตือนพวกเธอ อาจารย์รู้มากมาย สอนต่างประเทศมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี จดหมายเป็นล้านฉบับที่ขอบคุณก็ไม่มีคุณค่าอะไรทั้งสิ้น ถ้าพวกเธอยืนยันว่าพวกเธอรักษาคนไข้หายป่วย บริษัทยาทั้งหลายต้องฆ่าพวกเธอก่อนที่บริษัทเขาจะล้มละลาย ความสำเร็จของพลังจักรวาลที่เกิดขึ้นไม่มีใครกล้าเขียนความจริงขึ้นมา เขายังไม่ฆ่าอาจารย์ก็ดีแล้ว เบื้องบนสกัดกั้นไว้ ให้ดูเหมือนอาจารย์ไม่มีคุณค่า แต่อาจารย์ได้เตรียมตัวให้พวกเธอ ทั้งน้ำ ไฟ สุขภาพแล้ว อย่างไรก็ดี อาจารย์และพวกเธอ เมื่อพวกเรารู้ภัยพิบัติเกิดขึ้นที่ใด ก็รับส่งพลังออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างเรารอโอกาสเมื่อมนุษย์ไม่มีความสามารถพอ ถึงเวลานั้นเราจึงช่วยก็ไม่สาย น้ำมันก็เช่นกัน ถ้าขาดเราจึงช่วย อนาคตน้ำเป็นพิษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำน้ำพลังจักรวาลก็แก้ไขได้ คนเก่งจริงๆมีมากมายในโลกนี้ แต่ก็ถูกกำจัดไปได้เช่นกัน ถ้าขัดผลประโยชน์ของเขาไม่ต้องโชว์จดหมายขอบคุณเหล่านั้น ถ้าอาจารย์ประกาศคอร์สเรียนนี้จะต้องมีนักเรียนมากกว่านี้ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษย์มีความรู้แจ้งทั้งหมดก็ยังไม่สาย แม้แต่ประวัติศาสตร์เวียดนามก็เช่นกัน ถ้าเขียนขึ้นมาจีนก็จะทำลายก่อนเช่นกัน เมื่อใดมีการเปลี่ยนแปลงจึงเขียนขึ้นมาก็ยังไม่สาย อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อน ช่วยเท่าที่ช่วยได้ อยู่ฮานอยก็ช่วยฮานอยก่อน อยู่ไซง่อนก็ช่วยไซง่อน ประเทศตัวเองก็ยังช่วยไม่ได้ แล้วจะไปช่วยประเทศอื่นได้อย่างไร ส่วนมากขึ้นอยู่กับนายทุนและผู้มีอำนาจ ถ้าเขาปล่อยให้เราพัฒนาถึงวันนี้ก็มีนักเรียนเป็นร้อยล้านคนแล้ว เขาคงไม่ปล่อยอาจารย์ อาจารย์ต้องถูกจับฆ่าเป็นคนแรกแน่ เรียนจบกลับไปประเทศ พัฒนาตัวเองก่อน ไปปฏิบัติให้สำเร็จ คำถาม วิธีส่งพลังให้นักศึกษาเรียนเก่ง ผู้มีอำนาจในประเทศอยากเรียนคนเดียว คำตอบ ถ้าพวกเธอเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ครูบาอาจารย์แต่ละครั้งก่อนที่จะเข้าไปสอน ก็รับสองวินาที ส่งพลังสามวินาทีเข้าห้องเรียน รับส่งเก้าครั้ง แต่ละวิชา รับส่งพลังเข้าห้องเรียน อีกครั้งหนึ่ง ย้ายห้องเรียน รับส่งเก้าครั้ง เอกสารที่เตรียมสอน รับส่งเข้าเอกสารหนึ่งครั้ง นักเรียนจะเรียนเข้าใจ เก่งขึ้น เธอจะเป็นอาจารย์ที่สอนได้ดีที่สุด เด็กเรียนแล้วเข้าใจมากที่สุด ถ้าตายแต่หัวใจยังไม่หยุดเต้น รับส่งพลังเก้าครั้ง ไปที่จักระเจ็ด จักระหก ทั่วร่าง หวังว่าคนนั้นคงฟื้นขึ้นมา ถ้าตาย รับส่งจักระเจ็ด จักระหก ทั่วร่าง เก้าครั้ง รับส่งหัวใจเก้าครั้ง ทุกสิบนาที ทำสามครั้งในยี่สิบนาที ผู้มีอำนาจในประเทศทุกๆเที่ยงวันอาทิตย์ของเอเชีย ห้านาทีแรกอาจารย์เปิดจักระร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ จากนั้น ห้านาทีต่อมาสอนระดับใดก็รับพลังระดับนั้น เพื่อสอนและนักเรียนรับพลังได้ ยาเสพติด ผู้ติดยาเสพติด รักษาเขาก็มีปฏิกิริยาในร่างกายเขา เช่น กระตุกร่างกาย โคม่า เพราะฉะนั้นสารพิษจะถูกขับออกจากร่างภายในสามวัน ถ้ามีอาการดังกล่าวเกิดขึ้น เขาจะเลิกยาในสามวัน ก่อนรักษาควรฝึกออกนอกอวกาศก่อน แล้วรับสองวินาที ส่งสามวินาที ไปจักระเจ็ด จักระหก ทั่วร่าง รับส่งจุดละเก้าครั้ง และส่งเข้าจักระหก อีกเก้าครั้ง วันที่หนึ่ง สอง สาม ส่งไป มีอาการกระตุก โคม่า ไม่ต้องกลัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอน รู้ทราบล่วงหน้าได้ ไม่ต้องกลัว เขาจะหาย เฉพาะระดับ สิบแปด เท่านั้น คอร์สอื่นใช้ไม่ได้ จบระดับ สิบสาม ได้ เอ็ม ดี แพทย์ทางเลือก อีกสองปีต่อมาก็ได้ พี เอช ดี ในอนาคตปริญญาทั้งสองนี้จะมีคุณค่าอย่างยิ่ง และมีผลถึงการเสนอให้รับรางวัลโนเบลด้วย ถ้าใครเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย อาจารย์จะเสนอให้ได้ พี เอช ดี ทันที แต่ถ้าไม่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ก็ต้องทำตามขั้นตอน อาจารย์จะพิจารณาดูอีกทีว่า เหมาะสมจะได้รับ พี เอช ดี หรือไม่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ อาจารย์เสนอให้มหาวิทยาลัยที่โคลัมโบก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษแน่นอน นักบวชต่างๆ พระสงฆ์ อาจารย์พร้อมที่จะให้ปริญญา เอ็ม ดี พี เอช ดี แต่ต้องใส่ครุยและหมวกจึงจะรับปริญญาได้ คำถาม ให้อาจารย์สรุปคำสอนจากตอนเช้าด้วย เพราะฟังไม่ชัดเลย ท้อง มะเร็ง ฝังเข็มอย่างไร คำตอบ เราส่งพลังช่วยให้คนตั้งท้องหรือตั้งครรภ์ได้ยากมาก นอกจากเขาจบระดับห้าและเราระดับสูงจึงจะช่วยให้ตั้งท้องได้ นอกนั้นยากมาก เช้านี้ อาจารย์สอนเรื่องส่งพลังให้ชายหญิง มีท้องเองยังไม่เป็นผล การฝังเข็มรูปพีระมิด ตอนนี้ฝังเข็มตรงจุดที่เป็นโรคพิการ เป็นอัมพาต โรคร้ายสามเข็ม ไหล่ขวาสามเข็ม ข้อศอกซ้ายขวาสามเข็ม จุดระหว่างกระดูกเชิงกราน และโคนขา และหัวเข่า จุดละสามเข็ม ทั้งขาซ้ายและขาขวา ฝังเข็มแรกเสร็จ ฝังเข็มที่สอง ยกเข็มแรกขึ้น ฝังเข็มที่สาม ยกเข็มที่สองออก เสร็จก็ยกเข็มที่สามขึ้น ให้เข็มเล็กๆ ฝังสักสองมิลลิเมตรเท่านั้น มะเร็งตับ ปอด ไต นอกจากส่งพลังเข้าปอดแล้ว ฝังสามเข็มแบบพีระมิดลงไป รับส่งพลังก่อนฝังเข็มสามจุด ต่อมาฝึกออกนอกอวกาศ ก็รับส่งเข้าอวัยวะที่ป่วย รังไข่ผู้หญิงแห้งแล้ว ผู้ชายสูงอายุแล้ว ฝังเข็มตรงสะดือ รังไข่จะค่อยๆเจริญขึ้นมา ชายก็เช่นกัน ลองไปฝึกปฏิบัติ คำถาม เมื่อสังขารเปลี่ยนเป็นพลังงาน อาจารย์เอาสังขารออกไปด้วยไหม อาจารย์บอกให้เราเดินตามเส้นทางอาจารย์ แล้วเราต้องตายเพื่อออกไปนอกอวกาศ กลับมาจะเป็นเหมือนเดิมไหม จะใช้น้ำพลังจักรวาลหุงต้มได้หรือไม่ คำตอบ ฟังให้ดี ก่อนนี้จนถึงวันนี้ เราก็ต้องตายกันทุกคน กฎแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เมื่อตายก็ต้องไปฝังหรือเผาเหมือนกันหมด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาจารย์ไม่รู้ได้ ถ้าสังขารเปลี่ยนเป็นพลังงานออกนอกอวกาศสำเร็จ และฝึกต่อเนื่องได้ สังขารจะไม่ตาย สังขารและวิญญาณ กลับสู่เบื้องบน อาจารย์ทำได้ ทุกคนทำได้ วิญญาณเล็กใหญ่ก็ทำได้เร็วมาก เป็นเวลาที่เบื้องบนรอคอย อาจารย์รอคอย อาจารย์ออกนอกอวกาศได้อย่างสม่ำเสมอ อาจารย์ไม่ตายแน่นอน อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ทุกคนเก่ง เหมือนอาจารย์ เป็นเพราะเบื้องบนอนุญาตให้ทุกคนทำได้ นั้นคืออานิสงส์และผลประโยชน์แก่มนุษย์บนโลกอยู่ได้ด้วยแสงออร่า ดังนั้นไม่ต้องกลัวตาย ถ้าอาจารย์ทำไม่ได้ พวกเธอทำไม่ได้ ก็เผาทิ้ง แล้วนำเถ้าถ่านปล่อยลงทะเลไป น้ำพลังจักรวาล ใช้หุงต้มได้ อาบน้ำได้ ทุกวัน ถ้าอาบด้วยน้ำพลังจักรวาล ควรแช่น้ำพลังจักรวาลดีที่สุด แช่นานอีกห้านาที ผิวพรรณจะสวยงามเต่งตึงขึ้น ผิวหนังด่างดำก็จะขาวผ่องขึ้น อาบเสร็จอย่าเพิ่งเช็ดน้ำพลังจักรวาล ปล่อยให้น้ำพลังจักรวาลซึมเข้าไป เสร็จแล้วจึงเช็ด หน้าตาจะขาวผ่อง น้ำพลังจักรวาล นำไปดื่มกินได้ อาบน้ำได้ ลูบหน้าได้ หุงต้มได้ คำถาม ในกรณีที่สังขารใดโดนวิญญาณสูงกว่าจักระสาม จักระห้ารบกวน เราใช้ตามเทคนิคแต่ไม่สำเร็จ เราใช้คาถาอาคมในการช่วยมวลมนุษย์ ทำไมอาจารย์ไม่สอนให้เราไปสอนต่อให้พ่อมด วิญญาณที่ยังตกค้างตามตึกตามปราสาทเราจะช่วยอย่างไร คำตอบ อาจารย์ตักเตือนอีกครั้ง วิญญาณที่ปกป้องคนป่วย เราทำอะไรไม่ได้ เป็นกฎเกณฑ์ของโลกทางวิญญาณ ถ้าวิญญาณจากข้างจักระสามถึงจักระห้ามาทำร้ายคนอื่นๆ ก็อธิษฐานถึงเบื้องบน อธิษฐานถึงวิญญาณอาจารย์ด่างให้ช่วย วิญญาณนั้นก็จะกลับสู่เบื้องบนทันที ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ อันไหนเราทำได้ เราก็ทำตามกฎเกณฑ์จิตวิญญาณ อาจารย์คุณใส เราส่งพลังเข้าไปก็เสื่อมทันที ในครอบครัวเราที่มีคนจบระดับเจ็ดขึ้นไป กลับมาอยู่ในบ้านที่มีคนเป็นอาจารย์คุณใส อาจารย์คุณใสจะหลบออกไป อาจารย์คุณใสและพระต้องเรียนกันถึงสามสิบปี จึงช่วยวิญญาณเร่ร่อนได้ แต่พวกเธอเรียนในเวลาอันสั้นๆ ก็ช่วยวิญญาณเร่ร่อนได้ เบื้องบนเคยสอนอาจารย์ว่าให้เรียนเรื่องยากก่อน แล้วเบื้องบน จะสอนเรื่องง่ายให้อาจารย์ทีหลัง แต่เบื้องบนสอนให้อาจารย์เรียนสิ่งยาก แล้วต่อมาเบื้องบนบอกว่าไม่ต้องเรียนสิ่งง่ายอีก เพราะสิ่งง่ายอยู่ในสิ่งยากแล้ว วิญญาณจากข้างจักระสามถึงจักระห้า เขาหวง เขาจึงดูแลทรัพย์สมบัติของเขา ถ้าก่อกวนเรามีพลังมาก ส่งวิญญาณนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ วิญญาณนั้นก็ไม่อยู่ในตึกเก่า คฤหาสน์เก่า ปราสาทเก่า และจะไม่มีวิญญาณใดเข้ามาอยู่ในสถานที่นั้นได้อีก บ้านหลังใดที่มีวิญญาณอยู่ รับส่งพลังเข้าไปเก้าครั้ง วิญญาณเก่าแก่ ปู่ย่าตายาย ที่อยู่ก็ไปสู่เบื้องบน เข้าไปในโบสถ์ เอากล้วยหอมหนึ่งหวี ไปถวายพระขอพรต่างๆนานามากมาย เกินกว่าของที่นำไปถวาย ไม่ช่วยคนอื่น แล้วจะได้อย่างไร ทำหนึ่งเรื่องให้เบื้องบน เบื้องบนก็ตอบแทนถึงสิบ ตอบแทนคือให้กุศลผลบุญแก่พวกเธอ ลูกหลานได้รับอานิสงส์ คำถาม อาจารย์สอนกับมนุษย์ หนึ่งเป็นสอง สองเป็นหนึ่ง ต่างกันที่ความตระหนัก คำตอบ อาจารย์ช่วยเหลือพวกเธอทั้งหมดให้ได้เหมือนอาจารย์ที่อธิษฐานถึงเบื้องบน อธิษฐานถึงวิญญาณของเบื้องบน เท่ากับวิญญาณของเบื้องบน วิญญาณของอาจารย์เป็นหนึ่งเดียวกัน อธิษฐานถึงวิญญาณของอาจารย์ เพื่อให้มีใจสงบ ไม่สับสน รับแสงออร่า ส่งไปช่วยเหลือวิญญาณ เซลล์ประสาทเป็นพันล้าน รวมกับวิญญาณหลักของเราออกไปนอกอวกาศ เป็นการรวมเป็นหนึ่งเดียว เสาอากาศ เดิมฝึกจากบน มองลงด้านล่าง จิตนิ่งสงบ เข้าสมาธิ ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น สังขารเตรียมเปลี่ยนเป็นพลังงาน อาจารย์รอพวกเธอเรียนถึงระดับ สิบหก ปรัชญาตะวันออกหนึ่ง เพื่อให้พวกเธอฝึกดูว่าทำได้ไหม ฝึกไม่กี่วันก็ทำได้ เป็นโชคดีของมวลมนุษย์ อีกสักครู่ทุกคนฝึกพร้อมกับอาจารย์ รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเบื้องบน กับวิญญาณอาจารย์ ถ้ารวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ แล้วไปช่วยวิญญาณแฝงได้อย่างไร เปิดจักระ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถช่วยพลังแฝงได้ รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเบื้องบนได้ ตั้งแต่บัดนั้นมาแล้ว แต่ขณะนั้นประสิทธิภาพยังต่ำ จนถึงวันนี้มีประสิทธิภาพดีขึ้น สองรวมเป็นหนึ่ง หนึ่งแยกออกก็เป็นสอง สองรวมเป็นหนึ่ง ในเวลาที่ออกไปนอกอวกาศ ช้าหรือเร็วก็ทำได้ ทุกคนทำได้หมด ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ตายก่อน เมื่อรับปากว่าจะช่วยพวกพลังแฝง พวกเธอต้องการพลังมาก เช่นเดียวกับออกไปนอกอวกาศ จากจุดสว่างน้อยไปถึงสว่างมาก พวกเธอไม่ต้องรออาจารย์ ไม่ใช่จากแสงสว่างเล็กไปถึงแสงสว่างใหญ่ คือต้องให้อาจารย์พาไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธเจ้าจึงทำได้ แต่เป็นการยาก เพราะพวกเธอไม่รู้ คิดว่าไม่มีความสามารถ องค์เยซูคือตัวเธอนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็คือพวกเธอเอง พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคน รวมทั้งอาจารย์คุณใสไปช่วยคนอื่น แต่ด้วยเป้าหมายบางอย่าง อาจารย์คุณใสจึงนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ถ้าเราเรียนรู้เพื่อรับใช้ทุกคน เราก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน เอาล่ะ เตรียมตัวนั่งฝึกพร้อมกับอาจารย์ ไม่รับรู้อะไรก็พร้อมออกไปนอกอวกาศ